สวัสดีครับ ผมช่างบอลคอมพิวเตอร์ปทุมธานีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็ค ปรินเตอร์ Canon นะครับ G 1000 2000 3000 G 2010ตระกูล G ได้หมดครับ อาการ Error ไฟสีส้มกระพริบ 5 ครั้งนะครับ อย่างแรกนะครับ ยกฝาสแกนขึ้นนะครับ เปิดอันนี้ก่อนนะครับ เปิดฝาหมึกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันหมึกไหลย้อนกลับนะครับ อย่างแรกครับคือ test ตลับหมึกครับ มันจะมีอันใดอาจจะมีอันใดอันหนึ่งเสียนะครับ อาจจะมีอันใดอันหนึ่งเสีย หรือ ถ้า เรามีตลับเก่าที่สมมติว่ายังไม่ทิ้งนะครับ แล้วเรามา test แล้วมันก็ยังเป็นอยู่ คือชุดตัวนี้ครับ ชุดรับตลับตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ครับเสีย เปลี่ยนชุดรับตลับก็หายแล้วครับ ประมาณนี้ครับ อาการ error ไฟกระพริบ 5 ครั้งของ Canon ตระกูล G นะครับผม มีประมาณนี้ ลองตรวจเช็คได้เลยครับ มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ